เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยโอ้สองผมไม่ไหวมันของมันดีกว่า อยู่คนเดียวหรือเปล่าถ้าอยู่คนเดียวโดนนะเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาช่วยหน่อย ช่วยหน่อยจ้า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 นี่แน่ยืนเก็บ diamond อยู่เหรอนี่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 มาดีมาดีฟันฟันฟันแตก อุ้ย เอ้ยเอ้ยเอาเพื่อนสวยตายตายมันโอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า BedWars นั่นเองนะครับ สำหรับบางคนนะครับที่ยังไม่รู้นะครับว่า BedWars มันคือเกมแบบไหนนะครับมันก็คือเกมมินิเกมใน Minecraft นั่นเองซึ่งตอนนี้มันก็มาอยู่ใน Roblox กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับเกมนี้นะครับก็คือให้ต้องปกป้องเตียงของเรานะแล้วก็สามารถ เก็บ iron และ diamond ได้นะเก็บเหล็กและ diamond ได้สามารถเอาไปซื้อของได้เพื่อที่จะมาทำบล็อกหรือเกาะต่างๆแล้วก็สามารถไปต่อสู้กับฝั่งอื่นได้ด้วยนะสีอื่นนะครับโอเค อธิบายแค่นี้คุณผู้ชมก็คงน่าจะเข้าใจแล้วล่ะโอเค ก่อนที่จะไปเข้าชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับจะได้ไปถึง 20,000 sub กันนะครับโอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยครับโอเคครับคุณผู้ชมแล้วตอนนี้นะครับผมมาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกมเราอันนี้ก็คือจะเป็นล็อบบี้ของตัวเกมนะซึ่งในล็อบบี้มันก็จะมีของขายมากมายเลยนะคุณผู้ชม อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคืออะไรถ้าเกิดคุณผู้ชมรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ด้านล่างได้นะครับ ส่วนอันนี้มันก็คือเหมือนจะเป็นการจัดทีมเล่นนะครับมีทั้งทีม4คนทีม2คน แล้วก็เฮ้ย16กับ16สู้กับ16ก็คือ16คน อันนี้ผมจะเอาเป็นทีม2คนก่อนนะ เพราะผมว่าเล่นยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คือกำลังหาห้องอยู่นะ โอเคแค่3วิเท่านั้นห้องก็เจอแล้วมาคุณผู้ชมตอนนี้เกมก็โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูเหมือนว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะเพื่อน อันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็น iron นะครับซึ่งอ๋อเวลาเรามายืนตรงนี้เราก็จะได้ iron นะ ผมไม่แน่ใจว่า iron มันเอาไปทำอะไรได้นะครับแล้วอันนี้คือเดี๋ยวนะเป็น shop แล้วอ๋ออันนี้มันต้องใช้8 iron นะครับซึ่งเราสามารถซื้อสิ่งของต่างๆได้ ผมก็จะเป็นซื้อเป็นขนแกะนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะฝั่งนี้ก็คืออ๋อมันจะเป็นอ๋อสามารถเพิ่มอัปเกรดทีมได้นะครับ จังหวะนี้ดูเหมือนว่าเพื่อนโอ้ผมเล่นไม่ค่อยเก่งด้วย เอ้ยคือผมต้องต่อไปใช่ไหมเนี่ยอึ๊บ เฮ้ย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  เฮ้ยคุณผู้ชมเมื่อกี้มันจะโดดมาฆ่าผมแล้วมันตกไปเลยถ้าเกิดวิธีการไปนะครับก็คืออย่าประมาทนะ ถ้าเกิดประมาทเราก็จะตกล่วงแบบไอ้คนเมื่อกี้ได้ โอเคจังหวะนี้เราก็ขุดบล็อกไปชึบชึบ โอเค มาเพื่อนเพื่อนเอา มันมี2คนมันมี2คนว่ะคุณผู้ชม เฮ้ยมันมา เฮ้ย อุ้ยเกือบตายเกือบตาย เอา เดี๋ยวนะผมตายอ๋อเวลาตายเราก็คือแพ้เลยนะเราต้องกลับไปล็อบบี้นะโอเคเดี๋ยวไปดูแมตช์ต่อไปเลยคุณผู้ชมอันเมื่อกี้ที่ผมเล่นนะก็คือแมตช์แบบ2ทีมนะแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่นแมตช์แบบ4ทีมบ้างนะว่ามันจะเป็นยังไงครับคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมตอนนี้มาอยู่กันในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต้องมาเอา iron ให้ได้เยอะๆนะดูเหมือนว่าเพื่อนน่าจะซื้อแค่บล็อกนะ ไม่แน่ใจ ผมซื้อแค่บล็อกดีกว่า โอเค ซื้อแค่บล็อกจังหวะนี้เตรียมลุย เฮ้ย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  เฮ้ยคุณผู้ชมเมื่อไอคนเมื่อกี้มันอย่างฉลาดเลย มันต่อมาแล้วมันก็ตาย เอา มาตะลุมบอลเอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเดี๋ยวนะเมื่อกี้เพื่อนมันเดินตกเอาให้เพื่อนไปแทงก่อนสู้สู้สู้ไปเลยไปเลย3 รุม 1ยังไหว เอา ผมตาย มาเดี๋ยวผมจะมาแก้มือใหม่ โอเค อันนี้ผมเล่นเป็นโหมด2คนนะ โอ้โหแล้ว ไอ้นี่ท่าทางจะเก่งนะคนนี้ จังหวะนี้ดูเหมือนว่าเพื่อนเขาจะอ๋อคือเขาสร้างที่ปกป้องเตียงนะครับคือห้ามให้เตียงพังนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ดีๆมันก็มาฆ่าผมเอา เดี๋ยวนะหัวผมเป็นอะไรเนี่ย ผมไม่เอาบล็อกแล้ว มาเลยใครจะมาได้หมด เราให้เพื่อนต่อทางไว้ครับ จังหวะนี้ดูเหมือนว่าเพื่อนก็จะไปสู้กับมัน โอเคขอสู้บ้างเถอะนี่แน่นี่แน่ อุ้ย เอ้ยเอ้ยเอาเพื่อนสวยตายมันแตกแล้วมันแตกแล้ว เฮ้ยผมจะแตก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 ผม คือเดี๋ยวผมจะไปซื้อดาบที่มันแพงๆดีกว่านะจะได้ฟันแรงๆมาดาบไอรอนคราวนี้ฟันทีเดียวสั่นไปทั้งตัว เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหผมมาตายแบบนี้อีกแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยฐานเฮ้ยมีเมื่อกี้เห็นมีคนเข้าไปนั่นไหนนั่นไหน ไม่รอดแน่เดี๋ยวผมจะปิดเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาฆ่าเพื่อนโหมันใส่เกาะอะไรก็ไม่รู้เอ้ยตาย โอเค เฮ้ยผมได้ diamond จากมัน ผมได้ diamond มา3อันนะซึ่ง โอ้ไม่พอ เฮ้ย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 มาดีมาดีมาดีเอามาดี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  โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยอันนี้ผมคือชนะ หรือเปล่ามันไม่ได้ชนะ โอ้ผมแพ้ผมได้น่าจะได้ทีมที่2ที่จังหวะนี้มีคนมาหรือเปล่า ไม่เป็นไรเฮ้ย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 ไอ้นี่เอามันเมื่อกี้มันมายืนทำอะไรอะหรือว่ามันจะตีเตียงผม มาแล้วจังหวะนี้มาแล้วยืนเก็บไดมอนด์อยู่เหรอนี่มาดีมาดีฟันฟันฟันแตกแตกโอ้โหเฮ้ยมันตายมันตายมันตายแล้วผมจะรีบเก็บของของมันแล้วผมจะรีบกลับไปเลย เฮ้ยตอนนี้ผมสามารถซื้อเกาะได้แล้วนะคุณผู้ชม นี่ มาซื้อเกาะกัน ถ้าเกิดซื้อเกาะมันจะช่วยเพิ่มป้องกันความตายนะ เฮ้ยแล้วเพื่อนเล่นอะไรเนี่ย แล้วต้องมันต้องเอาวางปิดเตียงด้วยนะ โอเคเพื่อนโอเคได้แล้ว จังหวะนี้ ไอคนเดิมมันจะเอาอีก คราวนี้มีเกาะนะมีเกาะนะเฮ้ยเราต้องอยู่ นี่โอ้ยฟันฟันแป๊บเดียวตาย คือตอนนี้ผมคิดว่าผมสามารถยึดถิ่นของมันได้แล้ว เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยผมโดนเอาผมโดนไอ้เมื่อกี้ตี เฮ้ยเฮ้ยมันมาเห็นชื่อมันไหมครับ เฮ้ยมันขึ้นมาข้างบนมันขึ้นมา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 เฮ้ย เฮ้ยผมสู้ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันจะเอากับผม โอ้โหตายเลยโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมมีธนูเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับมันจะเห็นเส้นสีขาวอยู่ผมจะยิงข้ามไปแล้วนี่ไง นี่นี่นี่ นี่ไง เฮ้ยธนูยิงยากมาก ธนูยิงยากมากคุณผู้ชม จังหวะนี้ ยิงทุกนัดไม่โดนเลย เรายิงไปหาไอ้คนนู้น โอ้โหเฮ้ยคุณผู้ชมดูเหมือนว่าจะมีคนมานะครับ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะต้องไปช่วยเพื่อนนะ นี่เอามันโอ้ผมค้างอีกจังหวะนี้ผมได้เกาะเรียบร้อยแล้วนะ จังหวะนี้อยู่คนเดียวหรือเปล่าถ้าอยู่คนเดียวโดนนะเฮ้ยเพื่อนมาช่วยหน่อย ช่วยหน่อยจ้าจ้าจ้านี่แน่แตกแตกแตกไป คือจังหวะนี้เกิดมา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 เอาผมตาย นี่ครับเวลาเล่นนะครับอย่ายืนอยู่ตรงถ้าเกิดข้างหลังเป็นเหวนะครับห้ามยืนอยู่ตรงนั้น แต่จังหวะนี้ก็มีคนเกิดมานี่ห้ามอยู่ข้างหลังแบบนั้นนะเพราะว่าไม่งั้นเราจะตกลงไปแบบนั้นนะแม้ว่าเราจะอึดมากก็ตามแนะนำเลยนะครับเวลาเล่นคุณผู้ชมต้องซื้อเกาะนะ ต่อไปก็คือเกาะเงินโอ้โห120 ไอรอน เฮ้ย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 มัน เพื่อนไม่ไหวอ่ะไม่อุ้ยไม่ไหว เฮ้ยหรือว่าไหวหรือว่าไหวเอาเน็ต แต่เอาเกิดมาเกิดมาเกิดมาเฮ้ย เอา เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันตีผมทีเดียวแล้วมันก็ตกลงไปตาย เฮ้ยมันเฮ้ย คุณผู้ชมไอ้นั่นมันยิงธนูไอ้นั่นมันยิงธนู เฮ้ยเพื่อนจังหวะนี้เพื่อนโดนแล้วนะเนี่ย นี่ผมมี เฮ้ยโอ้สองผมไม่ไหวมันของมันดีกว่า โอ้โห เฮ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่เฮ้ย แอบก่อนแอบก่อน โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีแค่นี้นะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ